น้อง น้อง พี่ซื้อข้าวมาให้นะ
เฮ้ย ปลุกอยู่วะ
กินข้าวซะนะ ลุกขึ้นกินข้าวซะนะ พี่ไปแล้วนะ โอเคโชคดีนะ
เฮ้ย ใครมาปลุกกูวะ
ฮะ จะปลุกอะไรนักหนาวะเฮ้ย
น่ะกินข้าวซะ
ฮะมึงปลุกกูเหรอ ฮะ
พี่ปลุกให้กินโอ้ย
ปลุกกูเหรอมึงปลุกกูไหม
เอ้า
ฮะปลุกกูทำไม
เฮ้ยนี่ เขาแค่ซื้อข้าวมาให้
ข้าวอะไร
ทำไมต้องเพี้ยงกับขวดน้ำด้วย
ข้าวอะไร
เออ เขาอุตส่าห์หวังดีน่ะ เห็นนอนเป็นขยะอยู่
มึงปลุกกูมากินข้าวบูดเหรอฮะ
ข้าวบูดตรงไหนครับ
ปลุกกูทำไม ปลุกกูทำไม ฮะ
ก็พี่ปลุกให้กินข้าวครับเขาเห็นนอนอยู่ข้างถนน
อ่ะกูเมากูก็นอนกูก็ถูกแล้วกูเมาไม่กลับแล้วจะให้กูปลุกมาตื่นทำไมปลุกมากินข้าวบูดเนี่ยมึงปลุกกูทำไม
เขาเห็นใจไง ก็ให้กินข้าวเห็นผอมแล้วเนี่ยนอนอยู่ข้างถนนนอนทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วไงวะกูนอนอยู่ข้างถนนมึงต้องปลุกกูเหรอ
แล้วทำไมต้องเพี้ยงกับขวดน้ำด้วยครับ
ฮะ แล้วมึงปลุกกูทำไมอ่ะมึงปลุกกูทำไม
ก็เขาบอกแล้วปลุกให้กินข้าวครับปลุกให้กินข้าว ก็เห็นนอนอยู่พี่เลยซื้อข้าวมาให้
มึงปลุกกูรอบเดียวก็พอ ฮะมึงปลุกกูสองสามรอบนะกูเมากูอยากนอนมึงเข้าใจกูไหมกูอยากเมากูอยากนอนแต่กูเมาเนี่ย
ก็กินข้าวดีกว่ากินเหล้าไหมครับ เออ ทำไมต้องเพี้ยงด้วยล่ะ
นี่มันกี่โมงกี่ยามมาปลุกกู ฮะมึงเห็นหรือไงฟ้ามันสว่างไงฮะฟ้ามันสว่างเอามาปลุกกูเนี่ย
ฟ้าไม่สว่างแต่เขาแค่ปลุกให้กินข้าวเขาก็หวังดี
นี่มันกี่โมง
เห็นนอนเป็นขยะข้างถนนแค่นั้น
ปลุกกูเนี่ยมันกี่โมงมึงดูอ่ะมึงดูนาฬิกามึงมาปลุกกูเนี่ยมึงปลุกกูทำไมมึงควรจะปลุกกูไหม
ถ้ารู้ว่าจะเคลี้ยงขวดน้ำอย่างเงี้ยเขาจะซื้อข้าวให้กิน
กูเมากูจะนอนมึงเข้าใจกูไหมมึงปลุกกูสองสามรอบเนี่ยมึงปลุกกูทำไม
โอ้เถียงไม่ชนะเลย ตายแล้ว
มึงจะเอาไหมล่ะฮะ
ไม่เอา
มึงจะเอากูไหม
ไม่เอานั่นแหละข้าวเขาให้แล้วไม่เอา
ฮะ
ไปแล้ว กินข้าวซะ ไม่โกรธไม่เป็นไร
มึงไม่แดกมึงเอากลับไป เดี๋ยวมึงปลุกกูอีกรอบนึง
ไม่ปลุกแล้วไม่ปลุกแล้วไม่ปลุกแล้วไปแล้ว
ทืบมึงให้เลย เออมึงรีบไปมึงรีบไปเลย
กินข้าวซะด้วย นะ
ยังอีกมึงยังไม่ไปอีกไง
หอมแล้วนะเราอะ
เอาข้าวไปด้วย